ว่าด้วยเรื่องโครักมันต้องมีเรื่องทะเลาะอย่างว่าเลยครับลิ้นกับฟันมันต้องกัดกันเป็นธรรมดา
มึงละบ้านไปได้ยังไงขึ้น
อ้าวเลยมึงบอกเองไม่ใช่เหรออย่าลบดึกนะเชื่อนะเดี๋ยวกูลบไปเลย
ว่าลุง
กูไม่ได้ลบดึกกูลบหลุมเลย
มึงนี่นะกูไม่น่าเอามึงเป็นพวกเลยไอ้ชัด
เฮ้ยหยุดกดเกอร์
แต่โคของเราพิษจากโคอื่นโคของเราจะมีกฎเวลาทะเลาะกฎข้อที่หนึ่งเวลาทะเลาะกันห้ามพูดคำหยาบนอกจากคำว่ามึงกูถ้าใครทำผิดกฎปรับไปหนึ่งร้อยบาท
เอ้ยลืมไปแล้วอ่ะโคตรกดกด
อืมไอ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 มาปันป้ากูเลยลุงยูน่ารักจังเลยก็อยากเลี้ยงจัง
อุ้ยอุ้ยแต่ลืมไปไหมว่ามีคนแพ้คนมากเออถ้าไม่แพ้เนี่ยอยากออกมามาเลี้ยงกันเลยอยากโคตรน่า
ไอไออู
เออสักรอยก็ได้นะเอามาเลยเอามาเลย
ไออูบาทไอบาทหลวงออกไอรอยกูช่วยอีจนกับมึงแล้ว
เดี๋ยวนะ ช่องคำนี้ใช่ป่ะไอ้บาทไอ้บาทเหลือเอามาอีกร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ไอ้ไอ้อืม
อุ้ย ได้สักคำก่อนนะได้ครบข้ามรอยพอดีเลย
กูจะมึง
ว้าวได้กาลาเลยวันนี้เฮ้ยรายได้รายวัน จื้อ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 
ผู้เหี่ยวคืนคือดีว่าไก่เชื่อนี่ หนู ไอ้เชื่อ ดูเดียว เดี๋ยวก็ซื้อยาล้างไตให้นะทีรา
เมียไม่เมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่เมีย
ไปไหน
สบายจ้ะ
กฎข้อที่สองเวลาทะเลาะกันห้ามออกนอกบ้านถ้าฝ่าฝืนปรับอร่อย
ไปก็ได้วะ
กินน้ำกินข้าวบนตา
ไม่กิน
กฎข้อที่สามเวลาทะเลาะกันต้องกินข้าวพร้อมกันเวลานอนก็ต้องนอนพร้อมกันถ้าฝ่าฝืนปรับสามเลย
ก็ได้ เดี๋ยวนี้ ไอ้เปรตทำกับข้าวเอาน้ำเล่มาทำไมโคตรแง่เลยสัส
อืมผู้ทำยากปรับหนึ่งร้อย
เอาไป
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะเพราะว่าฉันยังกินได้เลย
เอากินกับเยอะๆนะอยากกินแต่ข้าวเปล่า โอ้ยอร่อยอูมามิ
อืม ก็ตั้งใจทำให้เองเหรอเลย กินเลยหมดเลยนะ
โอ้ยเองแต่ว่านั่นเลยตรงนี้เองของข้าวปลาผานะก็ยังมี
อืม กินไปเลยนี่กูมีอะไรถ้วยเยอะนะ
ดอก โอ้ยแต่ตอนนี้มันน่าสนใจเหลือเกินว่างี้
ฮัลโหลโบ เอ้ยเอ้ยมึงเคยเล่นไหมรังเกียจเดี๋ยวกูเล่นได้เลยฟักจบไป
เดี๋ยวแจ็คเก็ตมึงอยู่นี่แอนปลาเจ็ดหน้า
อ๋อกูเล่นก็เล่นกันมาได้ได้ติดแต่กูว่าเล่นมาเป็นไหมซึ่งมาเป็นพวกความตีเลื่อนเลื่อน เออเจ๊มึงไล่ใจกันตัวเรมึงว่ามึงมาบ้านกูบอกได้ปักตัวให้กูมาบ้านมึงแล้วเจ๊มึงอ่ะ
กูไปไม่ได้มันเป็นกฎ
มันเป็นกฎที่จะเด็กบูทูรบกันแล้วเหรอ
เออมันนี่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่เรื่องกูเกไปกินเหล้าเองต่างบนต่างด่ากูว่ามึงว่านี่กูจับใจกูอึดอัดกูอึดอัดเฮ้ยแกไปกินเหล้าบ้านมึงนี่
ไอ้เพื่อนมันก็เป็นห่วงมึงกันเลย
เออกูรู้ปักเรื่องเกี่ยวกับคนนี้กินมากกู
อืมนี่เกมบูวินาการมาแล้ว
อ๋อมึงรู้จักกันเหรอ
โอ้เพื่อนเอ้ยเขาเล่นกันตัวบาตีเลียวพอมันจะมากง่ายเกเอสไลน์เลย เอส ไอ ที่เจ็ดเป็นบวกเกมลูกๆนักเนียน
มันเพื่อนมัน
เออ
ฮ่าตุดกินเหล้าคืนนี้ว่า
ลาวเลยมึงอ่ะกูไปกินคนเดียวดีว่ามานั่งกินบ้านมึงกับมึงตนรบกับเวนอยู่กูเหมือนกินในสมรภูมิรบระเบิดลงหัวกูได้ก็ไม่รู้ รบบานว่ากูไปแหละเจ๊กเจ๊ก
เจ๊กเจ๊ก เออไอ้เปิดเปรตกูนั่งกินคนเดียวก็ได้ กฎข้อที่ห้าไม่ว่าทะเลาะกันยังไงก็ต้องทำตัวเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ไม่ทะเลาะกัน พัดดี
จะไม่เต็มใจทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ
มันคือกฎไม่ว่าทะเลาะกันยังไงก็ต้องทำให้เหมือนตอนที่ไม่ทะเลาะกัน
หมด
ตอน
ว้า
ทีที่
โอ้ยไม่เอารบกันยุ่งเจียว
กฎข้อที่ห้าว่าด้วยเรื่องไม่ว่าทะเลาะกันยังไงก็ทำให้เหมือนตอนที่ไม่ทะเลาะกันไม่อันปรับอร่อย
ก็ได้ไม่มีตังค์เลย
โทษเลยโทษเลย เรื่องทุกเรื่องก็จบลง แต่เดี๋ยว สบายตัว
ไปวัดยากมาแต่ไหนอ่ะ
อ้าวแล้วรอบกันนั่งช่องวัน อดยาตาเองมั่งเลยเหรอ
จุกเลยก็มัน
โอ้ เธอขาเขาก็กดตูดนะเดี๋ยวไปกินเหล้าอะไรแจ๊กจนก็ปั้วเจ้าเบื่อมันโบเปลื่อนมาติดลมเลง
อืม ไอ้ก็ให้กูดเองนานแล้วกินเหล้าก็ไม่หวาไม่แต่ช่วยถูกบอกกินได้ไหมเราไม่ใช่ให้เป็นคืนคืนคูบเองเมาแล้วลมรถขึ้นมาทำปื้อเขา
กาบ
แต่นั่นเลยเอามาจ้ามรอย
อ้าวกาได้แล้วอ่ะนางมันไม่กด
นี่
โอ้ย หลักฐานคาตา
จำได้ไหม ฮะกฎข้อที่สี่ห้ามเล่าเรื่องในบ้านให้คนอื่นฟังเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพื่อนที่คิดดีคิดได้กับเราถ้าเองอยู่แต่ตรงไหนเองก็บอกก็ตรงๆเลยเขาได้ปรับ
ครับเมียมันไปหลักใต้ตอนนี้แหละใต้บนว่ากูเลยแต่ก็ไม่รู้ว่า เอ้ยเดี๋ยวโอนให้ด้ามรอยแต่ว่านั่นเลย จักดอกกันได้บ่
โอ้ยไม่เอาเร็วจุกหัว
ไอ้จะยิบได้หรอทุกวันน้ำมันอย่างเลือดเลยนะ
ไม่เอาก็นอนเร็ว
หลกแควหลกแควไอ้ไม่ยอมกูก้มขึ้นเลยนะ อารมณ์แค่แป๊บเดียวมันก็หายไป ถ้าเราจัดการกับอารมณ์นั้นได้